เลี้ยงตั๊กแตนยังไงให้โตไว สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆที่รักทุกท่านนะคะ คลิปนี้ป้าจอยเกษตร ห้า G แนะนำเกี่ยวกับการเลี้ยงตั๊กแตนค่ะพี่น้อง คลิปนี้ขอเป็นภาษาท้องถิ่นนะคะ มาเบิ่งการเลี้ยงตั๊กแตนของเราวิธีการเลี้ยงตั๊กแตน แล้วก็วิธีเอ่อ ให้หญ้าแบบใดเพิ่นจะเลี้ยงแบบใด แล้วก็ลงทุนหมดเท่าใดถึงจะได้ ตั๊กแตนมาไว้ถ้ากินค่ะพี่น้อง มีการเลี้ยง ตั๊กแตนนำแล้วก็วิธีการปลูกหญ้านำ เดี๋ยวเรามาเบิ่งรายละเอียดกันค่ะว่าเพิ่นจะเฮ็ดแบบใดอ่ะมาเบิ่งกันค่ะ อีกหนึ่งอาชีพค่ะพี่น้องที่ทำให้ เฮามีรายได้ในการครองชีพในชีวิตประจำวันของเฮาหรือเฮาจะเป็นการที่เลี้ยงไว้ท่ารับประทานเองนะคะ นั่นก็คือการเลี้ยงตั๊กแตนค่ะพี่น้อง ทุกมื้อนี้การเลี้ยงตั๊กแตนมีทุกพื้นที่ค่ะ ทุกพื้นที่เลยก็ว่าได้ค่ะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นภาคอีสานหรือภาคกลางภาคไหนๆเพิ่นก็นิยมการเลี้ยงตั๊กแตนกัน วิธีการเลี้ยงตั๊กแตตั๊กแตนก็ บ่ได้ยากเด้ค่ะพี่น้อง คือตอนนี้ป้าจอยได้ นั่งรถผ่านมาก็เห็นเพิ่นเลี้ยงตั๊กแตนก็เลยแวะ แวะถ่ายคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องของเฮานะคะ อายุของตั๊กแตนตัวนี้ประมาณสองอาทิตย์แล้วค่ะพี่น้องสองสัปดาห์ นี่ก็คือโรงเรือนของเพิ่นนะคะ โรงเรือนของเพิ่นนี่จะทำแบบเอาง่ายๆค่ะพี่น้องแบบ ขยาขยับขยายได้นะคะ แบบแบบว่าเฮาเฮาจะดึงเฮาจะลากไปไสก็ได้นะคะ เป็นเป็นโรงเรือนที่มาตรฐาน คือเพิ่นจะออกเหล็กใส่กันนะคะ เป็นมุ้งขาวพร้อมค่ะพี่น้องอ่ะพี่น้องมาเบิ่งกันนะคะ ตัวนี้จะเป็น พื้นของเพิ่นนี่จะจะเป็นล้อกลิ้งค่ะพี่น้อง ล้อกลิ้งแล้วก็เพิ่นเพิ่นก็จะออกเหล็ก สี่เหลี่ยม แล้วก็เฮาก็ทำเอ่อมุ้งใส่แล้วก็มีซิปอยู่ตรงกลางค่ะพี่น้องตัวนี้เพิ่นเย็บเองนะคะ เพิ่นจะบ่ได้จ้าง ช่างมาเย็บให้นะคะพี่น้อง มุ้งเพิ่นก็จะเป็นมุ้งแข็งนะบ่แม่นมุ้งแบบผ้านิ่มๆนะคะ ถ้าเป็นมุ้งผ้านิ่มๆตั๊กแตนมันจะกัดได้พี่น้องของเราสามารถเลือกเลือกเอามุ้งที่ที่เป็นคล้ายๆกับพลาสติกนะ การการที่เอามุ้งแบบพลาสติกนี่ มันจะทำให้แข็งแรงค่ะพี่น้อง บางท่านเพิ่นก็จะเอา คือพี่น้องเฮาทางบ้านเฮาเอิ้นแพแยงเนาะแพแยงสีฟ้าก็อันเดียวกันเลยค่ะพี่น้องนี่คล้ายๆกันเลย จะเป็นสีฟ้าหรือสีขาวก็ใส่ได้คือกัน แต่ว่าเฮาก็จะมาวัดวัดว่าเฮาจะเอาจักเมตรจักเมตรแบบนี้นะคะ ตามตามความชอบของเฮาแต่ว่าตัวนี้เพิ่นจะจะทำอยู่ประมาณหนึ่งเมตรครึ่งค่ะพี่น้องนี่เมตรกว่าๆค่ะพี่น้องนี่เพิ่นจะเฮ็ดอยู่เมตรกว่าๆนะคะ เพราะว่าการขยับขยายมันก็จะจะรวดเร็วง่ายด้วยนะคะ นี่ค่ะพี่น้องอายุของตั๊กแตนตัวนี้สองสัปดาห์แล้วนะคะ เพิ่นก็ได้ซื้อ ซื้อไข่ตั๊กแตนนะคะพี่น้องขีดละสี่ร้อยบาท เมื่อก่อนเพิ่นจะขายอยู่ขีดละพัน ตอนนี้เพิ่นขายขีดละสี่ร้อยบาท เพราะว่าพี่น้องของเฮาเนี่ย สั่งซื้อเลี้ยงหลายค่ะพี่น้อง แต่ก่อนเพิ่นจะขายอยู่เอ่อขีดละพันเนาะ ตอนนี้ก็ราคาก็ลดลงมานะคะ ซุมื้อนี้เพิ่นเพิ่นบ่ได้ซื้อ กินแล้วค่ะพี่น้อง ทุกๆครัวเรือนเพิ่นจะนิยมเลี้ยงไว้ถ้ารับประทานเองนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวน้อยของเพิ่นนะสองสัปดาห์ การให้ให้อาหารของเพิ่นก็จะมีหญ้าค่ะพี่น้อง หญ้า แต่ตัวนี้เป็นต้นข้าวโพดนะคะ ต้นข้าวโพดต้นเล็กค่ะพี่น้อง เพิ่นก็กินดีคือกันเด้อค่ะพี่น้อง นี่ เป็นต้นข้าวโพดก็ให้ทั้งวันเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็เราก็ต้องทำคอยทำความสะอาดเอ่อขี้ของเพิ่นเนาะ เพิ่นจะขี้ใส่โรงเรือนของเราทุกๆวันนะคะ ก็ง่ายๆค่ะพี่น้อง นี่ ตัวน้อยๆแต่ก็แข็งแรงดีตามตามตามที่เบิ่งมานะคะพี่น้องนี่ เพิ่นจะเอาไว้ ข้างนอกบ้านแดดอ่อนๆ ถ้าแดดแก่ก็บ่ได้ค่ะพี่น้อง ถ้าถ้ามีแสงแดดแก่จัดนี่ก็ต้องต้องดึงเข้าเข้าในในร่มนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือมดค่ะพี่น้อง ห้ามให้มดเข้าไปในมุ้งเด็ดขาดเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น ถ้าพี่น้องสนใจเราต้องต้องมีการวางแผนเด้อค่ะพี่น้อง ต้องมีการวางแผนปลูกหญ้าไว้ก่อนถึงค่อยเลี้ยงได้นะคะ หญ้าตัวนี้ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้อง จะเป็นหญ้าแบบแบบที่เราเอาปลูกให้งัวของเรากินนะคะพี่น้อง จะเป็นพันธุ์ใดเพิ่นก็กินได้หมดค่ะบ่จำกัดสายพันธุ์นะคะหญ้า เพิ่นจะปลูกเป็นเป็นที่เล็กๆค่ะบ่จำเป็นต้องปลูกเยอะเลยที่ที่ว่างอยู่ข้างบ้านของเราก็สามารถปลูกหญ้าได้คือกัน อันนี้เพิ่นก็ หญ้ามันก็เกิดแล้วเนาะ มันก็จะแตกแขนงออกมาตรงที่ลำต้นของหญ้าของเราค่ะพี่น้องนี่ ปลูกไว้เลยค่ะพี่น้องผู้ใดต้องการเลี้ยงตั๊กแตนก็ต้องปลูกไว้ เพื่อที่จะให้เขาได้กินทันเวลานะคะ ปลูกไว้ประมาณสองสัปดาห์ก็ต้องเริ่มเลี้ยงแล้วค่ะพี่น้อง เรามาเบิ่ง การที่เพิ่นจะ เย็บ เย็บที่ไว้ค่ะพี่น้อง เขาเอิ้นเย็บเย็บโรงเรือนเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ตัวนี้ก็ก็เป็นข้าวโพดนะ ที่เพิ่นเก็บออกมาค่ะพี่น้อง จะไปหาข้าวโพดเหี้ยข้าวโพด อันนี้เรา เราก็สามารถหว่านเป็นพื้นที่น้อยๆก็ได้คือกัน เพราะว่าตั๊กแตนเพิ่นจะกินข้าวโพดค่ะพี่น้องนี่ นี่นะคะเพิ่นจะเอาให้ สำหรับหญ้าข้าวโพดก็ง่ายๆค่ะพี่น้องเพิ่นก็จะเอาให้วันละหนึ่งครั้งค่ะ นี่จะเป็นข้าวโพดสดเด้พี่น้อง ถ้าข้าวโพดเหี่ยวนี่ก็ให้บ่ได้อีก เพิ่นก็จะถิ่มลงเลยค่ะพี่น้อง ถิ่มลงเดี๋ยวตั๊กแตนมันก็จะหากินเองเองมันนะคะ นี่จะเป็นลักษณะนี้ ถ้าข้าวโพดใบแก่ก็จะกินบ่แซ่บนะคะ ต้องทำความสะอาดทุกๆวันนะคะ เพื่อมดเพื่อแมลงเข้าไปกัดค่ะพี่น้องบ่สามารถที่จะให้ช็อกให้หยังกันมดได้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้การเย็บของเพิ่นก็แน่นหนาถาวร ในพื้นของเพิ่นนี่จะเป็นพลาสติกนะคะ ตรงตรงเย็บนี่เพิ่นก็จะใส่พวกแม็กใหญ่ๆนะ เย็บให้มันติดกันนะคะพี่น้องนี่ นี่เป็นแม็กใหญ่ๆกันเย็บแบบถี่ๆเลย เอาชนิดที่ว่ามาตรฐานเลยค่ะพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นพื้น พื้นที่ก็เอาผ้ามา มารองนะคะ มาฟังกันค่ะพี่น้อง
อือมันเฮ็ดเป็นกั้นไว้บัดนี้บ่องเอาหญ้าไว้มันก็เอาไว้ต่างหากมันบ่ได้นอนจั่งซี้
อืม
มันเอาหญ้าไว้เทิงฮ้านขี้มันคูลงทางใต้มันเฮ็ดตัวนี้ตัวนี้เพิ่นทดลองเฮ็ดทีแรกอะนะเพิ่นบ่ทันรู้เฮ็ด
นี่ค่ะพี่น้องสำหรับการเลี้ยงตั๊กแตนนี่อายุของเพิ่นอยู่ที่ประมาณเดือนกว่าๆก็ได้กินแล้วนะคะ ประมาณหนึ่งเดือนครึ่งค่ะพี่น้อง ขนาดสองสัปดาห์นี่ก็ถ้าเกิดผู้ใดมักตัวอ่อนๆก็กินได้คือกันค่ะพี่น้องแต่ว่าถ้าเกิดอยากให้มันไข่เราก็ต้องเอาไว้ประมาณหนึ่ง หนึ่งเดือนครึ่งก็สามารถกินได้แล้วก็ขายได้ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ทำเงินให้ครอบครัวของเราได้นะคะบ่ว่าจะเป็นเลี้ยงกินหรือเลี้ยงขายก็ได้เลยค่ะพี่น้องพี่น้องสามารถทำโรงเรือนเองได้โดยที่เป็นงบประหยัดค่ะพี่น้องสำหรับผ้าเพิ่นซื้อนี่ก็จะหมดอยู่ประมาณสองร้อยถึงสามร้อยกว่าบาทนี่แหละค่ะพี่น้องนี่จะเป็นโรงเรือนตามมาตรฐานของของเฮานะคะอยากได้กว้างอยากได้แคบเฮาก็จัดการเองเลยสำหรับเหล็กที่เพิ่นซื้อมานี่เพิ่นจะเอามาออกเองค่ะพี่น้องเหล็กซื้อมานี่ก็จะประมาณสี่ถึงห้าร้อยบาทแล้วก็ถ้าเกิดว่าเฮาเลิกเลี้ยงตั๊กแตนเนี่ยเฮาก็สามารถนำไปแปรเป็นการเป็นโรงเรือนเฮ็ดเลี้ยงอย่างอื่นก็ได้ค่ะพี่น้องหรือว่าเฮาจะเอาไปใช้เป็นเป็นราวตากผ้าหยังก็แล้วแต่ก็ได้คือกันค่ะพี่น้องเพราะว่าทำแบบนี้มันจะทำให้เฮาบ่เสียหายค่ะพี่น้องบางคนเพิ่นเพิ่นบ่มีเหล็กเพิ่นก็สามารถเอาไม้ไผ่ทำได้นะคะคลิปนี้ป้าจอยเกษตร ห้า G หวังว่าพี่ๆน้องๆคงได้รับความรู้ในการทำคลิปของเฮานะคะผู้ที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ป้าจอยเกษตร ห้า G นำค่ะพี่น้องโอกาสนี้ขอลาพี่และน้องไปก่อนนะคะหวังว่าพี่น้องของเฮาคงจะนำไปประกอบเป็นเอ่ออาชีพเสริมก็ได้ค่ะพี่น้องจากการเลี้ยงตั๊กแตนให้โตเร็วนะคะการที่เฮาทำหญ้าการที่เฮาทำเอ่อโรงเรือนก็ได้บอกไปแล้วนะคะพี่น้องเอ่อคลิปนี้ป้าจอยเกษตร ห้า G ขอลาพี่และน้องไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ